ถึงตาคุณแบนแล้ว
You are on the red team.
เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ภาพจำยังชัดเจน ความงดงามของอาทิตย์ลับขอบฟ้าบนผืนทะเลทราย
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
วับ ยะฮ่าฮ่าฮ่า พุ่งผ่านไปเลย วับ ไม่มีการปราณี ยะ วับ โอเอซิสจะงดงามเมื่อถูกห้อมล้อมไปด้วยทะเลทราย ฮ่าฮ่าฮ่า พุ่งผ่านไปเลย ใช้พลังเพื่อควบคุมพลัง
First blood!
ข้าเพิ่งจะเริ่ม วับ
Dragon and Slayer have appeared.
An enemy has been defeated.
เหี้ย
Slayer has been defeated.
โอ้ นี่มันเวทมนต์อะไรกันเนี่ย
Yeah. Ready?
ทันเวลาพอดี
You have defeated an enemy.
Dragon has been defeated.
พุ่งผ่านไปเลย
An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
That's a glitch in the system. Ta-da!
Surprise!
พุ่งผ่านไปเลย ถึงเวลาสังหาร ฮ่าฮ่าฮ่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
วับ เฮีย พุ่งผ่านไปเลย ไม่มีวันลืมเลือน ไม่มีวันให้อภัย
An enemy has been defeated.
เวลาสังหาร ฮ่าฮ่าฮ่า
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
พุ่งผ่านไปเลย วับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไม่มีการปราณี
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
พุ่งผ่านไปเลย
Onslaught.
วับ
An enemy has been defeated.
เวลาสังหาร
Bloodbath. Shut down.
อาณาจักรของข้า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
ปรับตัวแล้วก้าวข้ามขีดจำกัด
An enemy has been defeated.
วับ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
พุ่งผ่านไปเลย วับ
You have defeated an enemy. An Enemy has been defeated.
ฮึพุ่งผ่านไปเลย เฮ้ยถึงเวลาสังหาร ไม่มีการปราณี ทันเวลาพอดี ผมมีดของข้าให้ดี
Dragon has been defeated.
จงอย่าถูกหลอกโดยเงามายา
An ally has been defeated.
ฮ่าฮ่าฮ่า พุ่งผ่านไปเลย วับ
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ภาพจำยังชัดเจน ความงดงามของอาทิตย์ลับขอบ ฟ้า
Your tower has been destroyed.
ทะเลทราย ถึงเวลาสังหาร วับ ไม่มีวันลืมเลือน ไม่มีวันให้อภัย
An ally has been defeated.
พุ่งผ่านไปเลย ผมมีดของข้าให้ดี วับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
พุ่งผ่านไปเลย
Ultimate!
โจมตี ไวโอเลต ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Faster! Faster! They need me!
วับ ว้าวนี่มันเวทมนต์อะไรกันเนี่ย
What's that on your nose?
Dragon and Slayer have evolved.
Your team has destroyed a tower.
ไฟ ฟ้า
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Shut down.
วับ
An enemy has been defeated.
ไม่มีการปราณี
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ยะ วับ ฮ่าฮ่าฮ่า พุ่งผ่านไปเลย
Dark Slayer has been defeated.
ว้าว นี่มันเวทมนต์อะไรกันเนี่ย
Going anywhere.
วับ ผมมีดของข้าให้ดี
That was a glitch in the system.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Yeah. Ready?
ทันเวลาพอดี
Where?
An ally has been defeated. Enemy ultimate.
Ever change.
พุ่งผ่านไปเลย ภาพจำยังชัดเจน
ป้อมเลนกลางของเราถูก
An enemy has been defeated.
โจมตี
วับ ไม่มีวันลืมเลือน ไม่มีวันให้อภัย พุ่งผ่านไปเลย ฮึ เฮ้ย
โจมตี Abyssal Dragon
จงอย่าถูก หลอกโดยเงามายา เฮ้ย เฮ้ย พุ่งผ่านไปเลย วับ
Oh,
สายฟ้าเวลาสังหาร
Holy Dragon has been defeated.
โว้ นี่มันเวทมนต์อะไรกันเนี่ย พุ่งผ่านไปเลย
An enemy has been defeated.
เวลาสังหาร วับ มีดของข้าให้ดี
An ally has been defeated.
เฮ้ย จงอย่าถูกหลอกโดยเงามายา
Shut down.
พุ่งผ่านไปเลย เฮ้ยวับ ภาพจำยังชัดเจน เวลาสังหาร วับ ฮึ
Your team has destroyed a tower.
ผ่านไปเลย ไม่มีการปราณี เยอะ ทันเวลาพอดี
Ultimate.
พุ่งผ่านไปเลย
You have defeated an enemy.
ไฟฟ้ามิอาจวับ
Onslaught.
เฮ้ยจงอย่าถูกหลอกโดยเงา
An ally has been defeated.
มายา ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ข้าให้
Dark Slayer has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
วับ เฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
ไม่มีการ ปราณี พุ่งผ่านไปเลย โอเอซิสจะงดงามเมื่อถูกห้อมล้อมไปด้วยทะเลทราย
Bloodbath.
นี่ของข้าให้
An ally has been defeated. Ultimate. Shut down. An enemy has been defeated.
ผ่านไปเลย
ถอยก่อน
ภาพจำยังชัดเจน ความงดงามของอาทิตย์ลับขอบฟ้าบนผืนทะเลทราย ฮึ วับ ฮึ
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
พุ่งผ่านไปเลย คมมีดของข้าให้ดี วับ ไม่มีวันลืมเลือน ไม่มีวันให้อภัย พุ่งผ่านไปเลย
An enemy has been defeated.
วับ หยุดนิ่ง ภาพจำยังชัดเจน ความงดงาม
An enemy has been
ลับขอบฟ้า
That was a glitch in the
บน
defeated.
system.
ผืนทะเลทราย วับ
That was a glitch in the system.
ทันเวลาพอดี
That was a glitch in the system.
นี่ข้าให้ดี ไม่มีการปราณี
Infinite Slayer has been defeated.
ผ่านไป เลย โอเอซิสจะงดงามเมื่อถูกห้อมล้อมไปด้วยทะเลทราย วับ ฮ่าฮ่าฮ่า พุ่งผ่านไปเลย
You have defeated an enemy.
หยุดนิ่ง
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
นี่ของข้าให้ดี
Ultimate! Your team has destroyed a tower.
Dwelling high with the North Star.
Double kill!
อาณาจักรของข้า
ป้อมศัตรูแตกอีกแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลน
Your team has destroyed a tower.
กลาง super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Victory!